โอเคมาละ เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเออราชันปูนะครับ
เฮ้ยไอเอิร์ธ ไอเอิร์ธเอิร์ธเราเห็นไอเอิร์ธแล้วไอเอิร์ธเห็นไหมไอตรง ที่มันขึ้น
แป๊บนึงนะเราขอหยิบอาวุธก่อน
นี่ไง ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เอิร์ธเอิร์ธอยู่ไหนอ่ะ
ผมขอรีบหยิบอาวุธมันก็ตัวนี่ไงนี่ไงกดรูปเพื่อนสิ
เรา
โอเคเราหาปั้นละ
เราต้องหาเอิร์ธอยู่เนี่ยเราไม่เห็นเอิร์ธอ่ะเราจะมีใครก็ไม่รู้ เราหาเอิร์ธอยู่เนี่ยเอิร์ธอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
โอเคเราเจอปั้นแล้วนี่ไงเป็นรูปปังกระบาดสีฟ้าพอดี
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
สามร้อยอย่างแรง
โอเคเราเจอปั้นแล้ว ใช่ป่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงใช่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 เราเจอแล้ว
โอเคตอนนี้ โอเค
พวกเราต้องอยู่ด้วยกัน ไปไปไปเข้ามัน
อันนี้คือกองทัพปู
กองทัพปูน้อย
ปานี่มานี่มานี่ตามลงมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเจอปูตัวเล็ก
กระทืบปูเลยทุกคน อืมอืมอืม เอ้ย
เปิดมันก็ไปไหนแล้วน่ะ
เราว่าต้องถามปันมากกว่าเราตีปูแถวๆใกล้ นี่นี่
เราไม่ได้ฟังของใครเลย
อืมอืมเออกูเปิด อาร์ เค โอ ใส่พวก
เรากำลังเล่นแบบเงียบ
ทุบทิ้งนะครับทุบปูให้ทิ้ง
ๆเฮ้ยเรามาแล้วเอิร์ธ เรามาแล้ว ฆ่ามันฆ่ามัน
สวัสดีสวัสดีตอนนี้เราตัวเล็กละเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอิร์ธเอิร์ธเฮ้ยมันจะตีเรามันจะตีเราโอ้ยเราจะ
ปั้นปั้นหนีปั้นหนีปั้นหนีเอ้ยกินกิน
ไม่หนีไม่หนี
มากินหอยตรงนี้เร็วปั้นมันสามารถหมดเลือดตัวเองตายได้กินหอยกินหอย
เรากินปลาไปแล้ว
โอ้
แม่งเพิ่มเลือดให้โคตรน้อยเลยเอาปลาดีโม่มากินดิ
เอาเพื่อน เพื่อนได้ปืนเหรอ
แต่เราได้ อันนี้เนาะ ไอ้ที่ตัดไม้อะ โอ้ยเพื่อน นี่พวกเราจะอยู่ด้วยกันเกาะกลุ่มแบบนี้มันไม่ได้นะ
อ่ะงั้นพวกเราวิ่งขึ้นข้างหน้าเลยเฮ้ยปูเหี้ยว่ะ เฮ้ยพวกเรากระทืบกุ้งล็อกเกอร์
ไอ้ยืดเพื่อนได้บาสุก้า
อันนี้คือเรารู้แล้ว
มีโล่ด้วยเชี่ยเกินอะไรก็เกินเฮ้ยฉลามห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 ลาม
โลกระดอง โจมตี shark เลยทุกคนโจมตี shark
หลามหลามหลาม
โจมตีพี่ shark
จงจงตีหลามจงตีหลามส้วยหลามแตก
เอ ยพี่หลาม
เฮ้ย
ไอ้เพื่อนเราเพื่อนเราโดนแกล้งแบง อืม
ลุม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 มาดิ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  มาดิมาดิตายหนึ่งตัว แต่ได้
แป๊บนึงนะเออเปิดอันติ อาร์ เค โอ เอ้ย ไอ้เหี้ยกูเปิดแล้วกูแหลก
นั่นแหละ ไปเราไปหา
อืมอืมปั้นปั้นช่วยเรากระทืบไอ้เหี้ยนี่หน่อย
เฮ้ยแม่งมันตัวใหญ่ว่ะ
เอาเลย
เอ้ยจะตาย เอ้ยเดี๋ยวจะตาย
ช่างมันช่างมันช่างมันอันนี้เราพอเล่นเป็นอยู่เรารู้วิธีเล่นเราฆ่าแล้วถ้ามันตายเราได้
เพื่อเราตาย
ไม่นะเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยนี่
ไม่เป็นไรเรามีหนึ่งชีวิต
ไอ้เหี้ยนี่มีปืน
เอิร์ธเรามาแล้ว
อ้า
กดหนึ่งชีวิตไปเลย
ไอ้เหี้ยกูมาเกิดส้นตีนที่ไหนวะเนี่ย
เชี่ย มันมีอาวุธ เราต้องรีบมาและเราเราเกิดอยู่ที่เดิม
ปั้นเราเกิดที่แผนที่สิ เฮ้ยเหี้ย
เราก็อยู่ที่เดิมนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้กูโดนปูยักษ์ อาร์ เคโอ
เออก็รีบมา หนีมันเดี๋ยวอยู่ใกล้มัน
อ่ะตอนนี้เปิดกล่อง
รีบอัดคลิปนะ
เฮ้ยอัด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 เออนี่หอยหอย
ไปตายเถอะข้างล่างมีแต่ปูตัวใหญ่
เอ้ย อ่ะกูมีมีดมึงมีไม้ใครชนะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเกือบเกือบไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายเพราะกูแม่งเลือดหมดตัว
กดดิกดชีวิตดิ
เออสิ้นสุดแล้วกันเดี๋ยวจอยห้องเข้าไปใหม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยลูกพี่โอ้ยโอ้ย เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอฮะเอาเหรอ เอาเหรอฮะเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
โอเค
ตัวใหญ่ก็มาดิตัวใหญ่ก็มาดิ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 
โอเคแล้วมานะ
คนไม่มีอาวุธก็สู้ได้นะเว้ย ตายสองเก็บหมด เก็บสองเก็บสองครับพี่น้อง ก็ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พอสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
ปั้นปั้นอยู่ไหนวะเนี่ยปั้นลองดูในแผนที่สิปั้นแม่งดูไม่ได้
โอ้ยเอิร์ธแม่งอยู่ข้างหลังเลยนั่นไงเอิร์ธเจอแล้วเอิร์ธลงมาสิเห็นหรือไหม
ไอ้เหี้ยกูเจอแต่ปูเหี้ยอะไรไม่รู้ ลองปั้นลองดูในแผนที่ก่อนไอ้เปรต
ก็อยู่ที่เดิมนี่แหละ
เปิดดูไอ้เหี้ยมั่นใจโอเค
นี่ไง
ดูโอเคเดี๋ยวต้องลงไปข้างล่าง
มาดิ
โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งถามสัตว์กูอัดเกม เอ้ยกินไปแล้วสอง
แต่ยังไม่ได้กินสกาเลย
แดกแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
แต่ไม่หมดโอ้ยตายแม่งเลือดมันเหลือนิดเดียวกดหนึ่งชีวิตเพื่อเกิด
โอเคปั้น
ปเกิดที่ไหนวันนี้
โอเคดูเหมือนว่านี่ไง
แล้วก็เกิดอยู่ที่เดิมเดี๋ยวเรากำลังไป
ไอ้เหี้ยเปิดมามึงก็เปรี้ยวใส่กูเลยนะไอ้ปูเหี้ยกู
โอ้ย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 โดนลูกหลงลูกพี่
ฆ่าแม่งทิ้งเลย
จะทำกู
หวัดดีนี่ไงเราเจอปั้นละ เอ้ย
นี่ไงเราเจอเลย
โอเคตีครับเป็นปูตัวเล็กครับเอ้ยอันนี้เพื่อนเราอ่ะ
ลงไป ตีตีมันตีมันไม่มันไม่ใช่เพื่อนมันไม่ใช่เพื่อน
ไม่ไม่มีเพื่อนคนหนึ่งไอ้
มันไม่ใช่พันธุ์เดียวกัน
ไม่มันมีชื่อมันคือพันธุ์เดียวกันเฮ้ยเต่าว่ะลุมกระทืบเต่าเลยไหม
เออเออเออ
เออลุมกระทืบไปเหี้ยเต่าเลย
เตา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 โหแล้ว
เอ้ยเอ้ยปล่อยอันติปล่อยอันติปล่อยอันติเอ้ยเอ้ยหงายหลัง
ไหนไหน
มันกด S กด S กด S ปล่อยอันตีไอ้เหี้ยโอเคพวกเราฆ่าเต่าได้ละ
อันอันตีเราปล่อยไปแล้ว อยู่ดีก็เผลอปล่อย เฮ้ย
เฮ้ยกระป๋องน้ำอัดลม
เราเก็บแล้ว เฮ้ยนี่ไงข้างหน้าพวกเราเนี่ย เอาเอาไอ้นี่กันมาไอเอิร์ธ
เฮ้ยพวกเรามุ่งหน้าไปที่ที่ขี่ มุ่งหน้าไปที่ขี่
ไอเอิร์ธเอิร์ธเห็นกุญแจไหมพวกเราไปกุญแจกัน
โอเคโอเค เออเออ
ไปรีบไปกุญแจรีบไปกุญแจ
เอาล่ะเดี๋ยวขอไปก่อนเงี้ย
โอ้ยข้างหน้ามีแต่ปูตัวเล็กเลย อุ้ยตรงนี้ดงดง ดงแห่งการฆ่าโอ้โห
เขาเขามาแย่งชิงกุญแจ ไอ้เหี้ยแม้แต่เต่าก็มาแย่งชิงกุญแจไอ้เหี้ยเต่าแม่งจัดเจ็บใช่ไหม เต่าอย่าแดกหัวกู
ตัวใหญ่ อะไรเจอแล้วแล้วข้างหน้าแล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ขอกินก่อนกินก่อน
เราเจอเพื่อนด้วยตอนนี้เรากำลังไปเอากุญแจ
ตอนนี้กุญแจนั้นถูก
อุ้ยตัวอุ้ยตัวใหญ่มันอยู่เอ้ยกุญแจอยู่กับปืนไอ้เอิร์ธกุญแจไปอยู่ที่อื่นแล้วไปเอากุญแจแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวพวกเราต้องแย่งชิงขนาดนี้เราขอฟาร์มก่อนแล้วกัน
อืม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  เอ้ยไอ้เอิร์ธเต่าจะตายเออ
กูจะปราบช้า กูปราบช้าครับกูปราบ
เต่าจะตาย ไม่ก็ไม่ตาย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหข้างหน้าสวย
เอ้ยผมวิ่งครับ
มาดีมาดี
ไอสัตว์ขึ้นไป เอาล่ะเราเจอเผ่าพันธุ์เดียวกับเราเราตอนนี้เราขอกินอะไรก่อนเพื่อฟาร์มแล้วกัน
เหลือข้างใน เอิร์ธอยู่ไหนเออโอ้ยโอ้โหเราห่างไอ้เอิร์ธไกลเลย เราห่างกันมาก เราได้วุ้นแล้ว เรากำลังไปหาอยู่ตรงนั้นไว้
คราวนี้เราพยายามขยายความตัวใหญ่
นี่ไงเราเจอแล้วเรามาช่วยแล้ว
เออเออ
มาดิ
ปัญญาแย่งอาหารเราแดก
เลือดน้อยแต่ห้าวนะ ตายห้าร้อยอย่างแรง
โอเคโอเค เฮ้ยปูอ่ะกระทืบกระทืบกระทืบ
เต่ามันเต่ามันเต่ามันคือเต่า
เอ้ยเอ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
สามสามสิบกว่าไอ้เอิร์ธไอ้เอิร์ธหนีทำไม
โอเคเรามาแล้วเรามาแล้ว เรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้วเรามาเออเราปั้นเกือบตายแต่เราไม่ตายเลย
เฮ้ยมันมีเพื่อนช่วยเราไว้ เพื่อนช่วย
โอเคปั้นอยู่ไหน ไอ้เหี้ย ไวไฟ กู เริ่มเริ่มเริ่ม โอเคเพื่อนก็รูปสีฟ้าสินะ
แล้วก็หยุด โอ้ยเออ
อาร์ เค โอ
ไอเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเห็นสีฟ้าไหมอันนั้นเลยล่ะ โอเคเดี๋ยวกำลังไปหาตอนนี้เราอยู่ใกล้กันมาก
โอเคนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยอุ้ย ไอ้เอิร์ธ
เฮ้ย shark shark กระทืบ shark เลยครับมีปืนไฟ
โอ้ยเอิร์ธไอเอิร์ธไอเอิร์ธรู้ไหมว่าไอเอิร์ธคนเดียวนี่เก็บหมดเลยนะแล้วไฟเอิร์ธดันโดนเราด้วย ไอเอิร์ธเอิร์ธกุ้ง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 ล็อกกุ้งล็อกไอเอิร์ธกุ้งล็อกกุ้งล็อก
เออ
ล็อกล็อกล็อก
กุ้งล็อกกุ้งล็อกกุ้งล็อก
สวยล็อกเอิร์ธนี่ไงข้างหน้าเนี่ยตัวตัวเล็กๆเนี่ย
เออเออเออเอ้ยโจมตีพี่ shark เลยไอ้กุ้งล็อกเตอร์ก็โจมตีพี่ shark โอ้ยพี่ shark กัดเจ็บ
มาแล้วอันติ เพียงตาย
ไปหนึ่งนะไอ้นี่มันมีมีดตั้งแต่เกิดเลยเย็ดแค่
ตาย ไอ้เอิร์ธเราได้ชีวิตพิเศษด้วย บอกเลยโคตรโหดเราโจมตีชาร์จด้วยอันติเพียงทีเดียว แล้วก็ปีตีหัวแบะไอ้เอิร์ธหายแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยกูแหลก ส่งมาพ่อมึงอ่ะคนใครกันเราเล่นไลน์วะ
โอ้โหข้างหน้าแม่งปืนโอ้โหปืนปืน
กูแหลกกูตายโอเคกูโอเคกูพอรอดแล้ว
เอิร์ธอยู่หลังมันเหรอ
ไอ้เหี้ยเต่าอ่ะไอ้เหี้ยเต่ากระทืบเต่าเลย
ไปไปไป
อันนี้เต่าน้อยเต่าโคตรน้อยเลย
เฮ้ยแต่เราเลือดน้อยนะ เราเลือดน้อยนะ
พวกเรากระทืบไอ้เหี้ยเต่าเอ้ยฟันแม่งเอ้ยกระทืบไอ้เหี้ยเต่าสิโอเคสุดยอดสุดยอด
โอ้โหข้างข้างหน้าอันนี้เพื่อน
โอเคกินปูกินปูครับไอ้นี่เหี้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนเราจะฆ่าไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเราจะตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะตาย ขอกินปู
อืม
เกือบตายโอ้โหข้างหน้ามันปูตัวใหญ่เกิดอีก
อืมอืม
สวยแล้วเดี๋ยวจะตายจะตายเอ้ารอดเฉยเลย
โอ้โอ้ โอ้
เอ้ยเอ้ยไอ้หลาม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  โอ้โหหลามตีแรงโอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้โหหลามตีแรง
กูกดหัวใจกูกดหัว
มาดิหลาม เออตีหลาม ตายตายตาย หลามตาย เออเต่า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 เออเต่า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 
แป๊บนึงเราเดินไปหาปั้นก่อนเราอยู่ไกล
เต่าเต่า
แป๊บนึงไอ้สัตว์กูอยู่ไกลจากมึงเดี๋ยวกูกลับไปคุย โอเคมาแล้วมาแล้ว
เราเจอแล้ว เฮ้ยตอนนี้เรากำลังเอากับเต่าโอ้ยเต่าตีแรงเต่าตีแรง
เออสแลมดังเต่าครับสแลมดังเต่า
โอ้โห
โอเคเก๊เต่าเต่าใกล้ตายครับเต่าใกล้ตายเออนั่นแหละสแลมดังลุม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 
ลุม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 
ลุมลุมเอ้ย
ข้างข้างหน้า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 อันติ
อะไรตอนนี้กินก่อน
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
อืม
เจอเจอหนึ่งเจอหนึ่งเจอหนึ่ง
อืมอืมกระทืบครับ
ตายตายตาย
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามี
ยังยังไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ข้างหน้ามีปูราชานะปั้นเห็นปูม่วงไหม
ตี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 
อันนั้นคือปูที่เราฆ่าได้แล้วเราจะได้อาวุธไปกระทืบมันไหม
ไป
ลองไปกระทืบปูม่วงกันตรงนั้นกัน
มันกำลังไปแล้ว
ดูดูในแผนที่สิ เนี่ยเนี่ยปูตัวเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่าแล้วใครตีกู
ลูกอมลูกอมลูกอม
ไอ้ล็อกเตอร์มาดิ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 ล็อกเตอร์สวยล็อกเตอร์แตก ไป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 
ให้ปูราชาแย่งชิงกุญแจ เอ้ยเฮียกูไม่น่ามาตรงนี้เลยนี่สุดคนโหด เอ้ยกูสแลมดังกูสแลมดัง
โอ้โหดูแบบโคตรไกลเลยอ่ะ
เราไปหาปันก่อนเรามาแล้ว
เฮ้ย นี่ไงเราเจอไอ้ปูที่มันมีกุญแจแล้ว
แล้วจะไปเอามันมาทำไมพวกเราแม่งเลือดน้อยชิบหาย
เราเจอไอ้ปูที่มีกุญแจแล้ว
เออตรงนี้ เออเราถอยก่อนนะ
ตีมันไม่ทัน
อย่าไปตีมันเลยว่าตัวใหญ่มันจะแดกปั้นในคำเดียว
มันมีไม้ตะบองโอ้โห เฮ้ย มาดิมาดิมาดิ แม่งเพิ่มเลือด ไปแล้ว
โอ้วิ่งวิ่งวิ่งเขาบวกแล้วก็
ตายหนึ่ง อุ้ยเอิร์ธเอิร์ธตอน้นี้เอิร์ธอยู่โคตรไกลเลยนะน่ะ
โป ง เรารู้เรารู้เรารู้เอ้ยปลากระเบนว่ะ ไปกระทืบปลากระเบนกัน เฮ้ยเฮียเราได้ไม้
เออเออกระเบนกระเบนไปไปกินกระเบนกัน
ปลากระเบนนี่ไง ไอ้เฮียตรงนี้
นี่ไงเราอยู่ใกล้กระเบนแล้ว
โอ้ยเฮียแม่งปูเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เจอกระเบนแล้ว
โอเคเดี๋ยวขณะนี้พวกเรา
ตอนนี้เราเข้าไปในดงแล้ว
ตอนนี้แป๊บหนึ่งนะเราแหลก
ตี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  ตอนนี้เราตีกระเบนอยู่
โอ้โหใครแม่งปล่อยอันตีวะ อันตีแม่งยังโหดเลย
เฮ้ยเราตีกระเบนอยู่เราตีกระเบนกระเบนแตก
กระเบนอยู่ไหน
กระเบนตายแล้ว
โอเคมันตายแล้ว
เออนี่ไงคนมีกุญแจอยู่ตรงนี้
ไอ้เฮียแป๊บนึงนะก้อยลวดน้อยกูหอยก่อนกินเต่า กินเต่าก่อน
โอ้เราก็เลือดน้อย
เฮ้ยกระทืบเราขอกระทืบปูเฮียนี่ก่อน อืม
ไปไหน
อืมอืมอืมมาหาข้าวแดก
เฮ้ยเฮ้ยเราเจอกล่อง เฮ้ยเราได้ขวานว่ะห้าวแล้วห้าวแล้วกู
อืม
ห้าวแล้วสวัสดีลูกพี่
อืม
จำได้แม่มึงทำกูแม่มึงทำกู แม่มึงฆ่ากูกูจำได้
เอ้ยเหี้ย
นี่ไอ้ล็อกเตอร์กูจำได้มึงมึงแม่มึงทำกู ไอ้หลามกูจำมึงได้มึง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  ฆ่าพี่กู เกือบตาย
อ่ากลับมาแล้วครั้งนี้เราจะลองแบบ
เฮ้ยเราเจอคน
survival จริงๆแล้วกัน
เกิดมาแม่งก็มีอาวุธเลยอ่ะเออตาย
อันนี้เราจะลอง survival จริงๆนะเอ้ยเหี้ยปูแม่งมาจากไหนไม่รู้แม่งกระทืบกูตั้งแต่เกิดเลย
ตายเลยไอ้สัส
กูมีไม้กูมีไม้
แล้วมาเกิดที่ไหนครับเนี่ยโอ้ยไม่เห็นเอิร์ธเลย
เราได้ที่สามสิบหก
โอ้โหเอิร์ธอยู่โคตรไกลอ่ะ เอิร์ธเอิร์ธอยู่ไกลว่ะ
แม่งมัน summon เกิดได้อุบาทมากไอ้เหี้ยปูหุ่นยนต์ชิบหายแล้วโอ้ไม่ไม่อันนี้คือฝั่งเพื่อนกูหรือเปล่าวะไม่น่าใช่อ่ะกูรีบไปดีกว่า
ไปแล้ว
อันตรายอันตรายไอ้เหี้ยฮอทดอกทอง
น้ำมันสับ อือหือเห็นดีครับโอ้โหล็อกเตอร์โคตรเยอะ
กูกินล็อกเตอร์ครับงาม
เราเห็นเออแล้ว
กูมีมีดกูมีมีด
มาดิล็อกเตอร์มาดิมาดิมาดิล็อกเตอร์มาดิมาดิ
แล้วก็ทืบล็อกเตอร์ยักษ์สุดเลยแล้วกัน
มาดิมาดิล็อกเตอร์แตก
อืมอืม
ตอนนี้เราใกล้จะถึงเออแล้วมาดิมาดิ
อืมอืมเอ้ย
ตอนนี้เรามาหาเออแล้ว
โอเคโอเคปั้นอยู่ข้างล่างใช่ไหม
มาแล้วนี่ไง
เราแม่งตัวเล็กชิบหายเลยเอาล่ะพวกเรากระทืบปูครับกระทืบปู กระทืบไปเหี้ยปูกระทืบ
เราเราคงตีมันไม่ได้หรอกเฮ้ย
กระทืบกระทืบไปเหี้ยปูตัวใหญ่ด้วย อืมอืมมีมีด
เออเออตาย
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่
ตายคู่
ไม่น่าห้ามเลย
เอ้ย เกิดยัง
เกิดใหม่แม่งละ
เอ้ยเราเกิดมาเราเป็นตัวยักษ์
ไอ้เหี้ยกูเกิดตรงส้นตีนมากเลยกูรีบไปดีกว่า
เราเกิดมาแล้วโอ้โหข้างหน้าเราตัวโคตรใหญ่เลยขอตีนี่
เอาล่ะอันนี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้วตาสุดท้ายจริงๆแล้วด้วย ถ้าเราจะ survival ให้ได้นานที่สุด
ตอนนี้ยังไม่เห็นเลย อ๋อเรารู้แล้วเอออยู่ไหน
เฮ้ยปลากระเบนข้างล่างเดี๋ยวอย่างเพิ่งไปบวกแล้วกันตอนนี้เราเลือดน้อย
ตอนนี้พวกเราเก็บชีวิตตัวเองไว้ก่อนถ้าตายก็คือตายเกมแค่จะเกิด
ไอ้เหี้ยพูดส่งมาหาพ่องอ่ะ
เราเจอแล้วเอเด
เอ้ยกูเอาปูก่อนกูต้องการเนื้อไอ้เหี้ยไปขอบคุณขอบคุณฆ่ามัน ฆ่ามันหน่อยเราต้องการเนื้อ
โอ้ยก็เกือบตาย
ไอ้เหี้ยเออเอ้ยเหี้ยปั้นจะตายแล้วอ่ะ แต่ปั้นตัวใหญ่เร็วมากเลย
ก็แบบตัวใหญ่
อ้าวปั้น
โอ้โหอุตส่าห์ได้เลือดเพิ่มเกมจบเลย
อืมอ่าลองใหม่ลองใหม่แต่เป็นแค่จะลองใหม่กลับมาเป็นตัวเล็ก
ตายแล้ว เดี๋ยวเยอะดีกว่า โอ้โห
เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่เป็นตัวเล็กนะ จบสิ้นสุดเกม แล้วทีนี้มันก็จะให้ลองใหม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ก็ลองใหม่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนั่นแหละปั้น
เวลาเข้าไปในแมปเลย
ก็มันก็ให้ลองใหม่ใน map เรานี่แหละแต่เดี๋ยวรอก่อนมันกำลังคำนวณ
นี่ไง เอ๊ะอยู่ตรงนี้พอดีเลย ตรงไหน มาละ
เริ่ม
แล้วที่ไหนเนี่ย
เราไม่รู้อ่ะซ่อมครับ
โหนี่เราอยู่โคตรไกลกันเลยนะเนี่ย แบบไกลแบบจัดๆอ่ะ
มองหาสีฟ้าเอ้ยเจอสีฟ้าแล้ว จุดสีฟ้าน้อยๆ
เออเราอยู่ไกลกันมากเลยเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยว โอเคเราจะวิ่งตามไปไอ้เหี้ยปูพวกนี้แม่งห้าวว่ะกูกระทืบแม่งเลยขี้แตกขี้ไตเลยเต่าเวนนี่ด้วย
กำลังไปหาเออเฮ้ยเราเจอวุฒ เอ้า แม่งมันยิงบาซูก้าสิละตาย
<laughs> โอ้ my god
ไม่เป็นไรเกิดใหม่ตอนนี้กำลังไปหาเอิร์ธ
โอเคโอเคตอนนี้เราเจอปลาละวิ่งเข้าไปหาเหมือนกัน
ไม่เราสีฟ้านะ
โอเคโอเค
เออสีฟ้าเหรออยู่ตั้งไกลเลย
อืม ไม่เราเห็นสีฟ้าจุดน้อยๆอ่ะ
เราก็เห็นแล้ว
สีฟ้าจุดน้อยๆโอเคเรามาแล้วเรามาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน
ไอ้เหี้ยกูเจอจุดกูเจอจุดดงดิบเลย โอเคเราเจอปลาแล้วสวัสดี
เอออยู่นี่ไงเราอยู่ใกล้เออแล้วสวัสดีเออ
เอ้ยเอ้ยเรามีดาบเวทมนต์ว่ะ
ไปไปเราไปรุมมัน
ลุ่มไอ้เหี้ยนี่เลย
เราต้องมีอาวุธ
อืมอืมหัวแตก
อุ้ยมันตายแล้ว
อ่า อืม
ได้เสียชีวิตแล้ว
เออเอออืม
ตายตายตายเออเออตัวนี้ตัวนี้
อ่าเดี๋ยวเรียกมองหามองหาคู่หูก่อน เอ้ยตอนนี้
เออเรามาลุมไอ้เหี้ยอ๋อ
เฮ้ยเบียร์ว่ะเบียร์
เฮ้ยเราเจอแล้วหนึ่งคน
อืม เฮ้ยเดี๋ยวกุ้งกุ้งกุ้ง
เออจุดตั้งไกลเลย
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ฆ่าปูเหี้ยนี่ก่อนวันนี้เราเห็นปั้นละ อ่ะปั้นกินเลย
เฮ้ย
อันนี้อันนี้เพื่อนเราอันนี้เพื่อนเราอันนี้เพื่อนเรามีชื่อ
แก้มอ๋อ แม่งมีโล่ด้วย
คือเพื่อนเรามักจะมีชื่อ
โอ้ สายพันธุ์เดียวกันไม่เสือกฆ่ากัน
ถ้าเจอสายพันธุ์เดียวกันแต่ไม่มีแต่ถ้าไม่มีชื่ออันนั้นคือฆ่าได้เลย
เออ
อ่ะนั่นไงนั่นไอ้เหี้ยนั่นเราฆ่าทิ้งแม่ง
เราเราไปหาเอ้ยข้างข้างล่างข้างโอ้โหข้างล่างเนื้อเพียบเลยข้างล่างเนื้อเพียบ
เราฟาร์มเนื้อกินเล่นก่อน
โหข้างล่างเนื้ออย่างเยอะอะเออ
ทำไมเราผู้เล่นอยู่ที่สามสิบแปดตลอดเลยเราต้องการเนื้อที่ที่จะไปเวลซีสิบ งั้นกูเปลี่ยนไปเป็นกระทืบปูตัวใหญ่แม่งเข้ากลุ่มแล้วก็จอร์ซน่า
ขนาดไอเอิร์ธหกสิบกว่าเลยอ่ะขนาดอะไรมันแค่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เอง ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะใหญ่เท่ากระเบนอ่ะ
ตอนนี้เราสาม
เออเดี๋ยวเราไปกระเบนกันกระเบนอยู่ใกล้ๆนู่นไงนู่นไงกระเบนอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นั่นไงเจอแล้ว
กระเบนกระเบนเออไปกินกระเบน เอ้ยเนี่ยเนี่ยไม่สิมันไม่ใช่ปลากระเบนเขาเรียกมันว่าเออไอแมงอะไรนะแมงดานะแมงดาทะเลอ่ะ
เออเออแมงดาทะเลที่มันมันมันไม่ตีเรา
มันอาจจะตีเราก็ได้ตีอีกทีก็ประมาณแบบพันหนึ่งหมัดเดียวแตกอ่ะวันพันแมน กระทืบมันกระทืบมันครับกระทืบมันแมงดาทะเลเหรอ ถ้ามีอันตีปล่อยได้ไหมอ่ะ
จะปล่อยไปแล้วอ่ะไม่กระทบกระเทือนอะไรกับมันเลย แล้วรู้แล้วทำไมล่ะตีเราแม่งเอ้ยอาวุธหายไปหมดเลยนะ
ไอ้เฮีย
เดี๋ยวเอาปืน
โอ้อันนี้เพื่อนเราอันนี้เพื่อนเราอันนี้เพื่อนเรา
อ้าว
เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรามีปืน
ตายตายหมดโอ้โหกระเบนตายอย่างง่ายไม่ใช่ดิแมงดา
อืมแต่ก็เรียกมันปลากระเบนก็ได้แหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเพื่อนแม่งขโมยปืนไฟ
ให้เพื่อนไปเถอะ ไอ้กล่องวะ กล่องกล่องกล่องมันต้องใช้กุญแจนี่หว่า
คนกำลังจะได้
ไอ้คนข้างบนมีกุญแจก็กระทืบแม่งเลย ปั้นไปกระทืบคนมีกุญแจกัน ไอ้เหี้ยกุ้งเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแต่เขาก็ตัวไม่ได้น้อยๆนะ
ใช่ใช่พอรู้อยู่ เอ้ย
อุ้ยเจอเพื่อน
เฮ้ยเบียร์
ไปไปเราไปฆ่าคนนี้กัน ไปฆ่าคนนี้จริงๆกัน
เดี๋ยวพวกขนาดนี้ขนาดปลายทางพวกเราหาอาวุธไปด้วยวันนี้พวกเราจะเจอแบบ
เอ้ยเจอคนเจอคน
ปั้นหรือเปล่าปั้นว่าอาวุธที่แรงที่สุดคืออะไรรู้ไหมปั้นขวดเบียร์
เออ
แต่มันจะใช้ได้แค่ครั้งสองครั้งไงเขาฟาดทีเดียวแต่ขวดจะแตกเลยแต่ว่าแรงโคตร
เท่าไหร่
เป็นเกือบสองร้อยอ่ะ
โอ้โห
ไม่สิเป็นสองร้อยเลย ไอ้เหี้ยกูอยู่กลางวงกูกระทืบไอ้เหี้ยนี่ก็ได้วะ
ตอนนี้เราก็เราเดินไปไหนก็ฆ่าคนไปด้วย ฆ่าพวกเลือดน้อยๆเท่านั้นนะนี่นะเราอยู่ใกล้กันพอดี
โอเคเดี๋ยวพวกเราช่วยกันกระทืบไอ้เหี้ยนี่
เมื่อกี้แม่มีคนเกิดด้วย
แม่งตรงนี้มีโลกาดว่ะฮาโลวีนฮาโลวีน เอ
ตาย้
ยคอขาด
ไป
ข้างบนมีปูเดี๋ยวมันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวเราฆ่าไอ้กุ้งเหี้ยนี่ก่อน
มันเป็นกุ้งที่แบบอยู่ในหอยอ่ะ
มันมี คือมันมีมีดนะแต่มันไม่สามารถตายแล้ว drop มีดได้อะเศร้ามากเลย อ่ะเอ้ย
แต่มันก็แพ้พวกเราขนาดมันมีมีด ขนาดตอนนี้สามสิบห้าแล้ว
ทำไมคนข้างบนเลยไอ้เหี้ยนั่นเขาไม่รู้ว่ากุญแจมันเอาไปทำส้นตีนเลยนะ
มันเอาไปที่อื่นแล้ว
มันต้องมันเจอกล่องกล่องนึงอ่ะมันต้องใช้ขี้อ่ะใช้ขี้
มันต้องใช้กุญแจ มันต้องใช้กุญแจในการเปิด
เออเดี๋ยวเราจอซีน่าไอ้ปูเหี้ยนี่จะตายแล้ว เอ้ย
ไปเราไปกัน
ตอนนี้เราสี่หมื่น
ตายหนึ่งตายหนึ่งเหรอครับตัวใหญ่ได้หนึ่งตัว
สวยปะเอ้ย โอ้ยปูเหี้ย
โอ้ยมันตีเจ็บจังวะ
อืม
โอ้โหมันคนเดียวเก็บหมดเลยว่ะ
ไปกันไปกัน
เฮ้ยเราเจอเนื้อ
เฮ้ยฝั่งนี้แล้วว่ะใกล้ๆเลยไอ้เหี้ยกูเจอปูตัวที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วไม่โหด อ้า
ตาย ว่าแล้วไปเกิดที่ไหน
ไม่รู้อะแต่เราจะไม่ยอมอุตส่าห์ได้สี่หมื่น
นี่ไงเราอยู่ใกล้ๆเอิร์ธเลย
อันนี้คือเราจะไปได้ไกลแล้ว เฮ้ยเหี้ยปูเหี้ย
ข้างหน้าเจอปูยักษ์เลย เอิร์ธเราเอาปูยักษ์ไหม
อ่ะฮะลุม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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันกำลังตีกับเต่าอยู่เลย
โอเคพวกเราก็ตีเต่าด้วยเลยตีปูแล้วตีเต่าครับมือวันมือนี้กินสองมือ มือนี้กินสองครับงาม
เอ้ยเราเจอคนเราเจอคน
ได้เนื้อเยอะได้เนื้อเยอะได้เนื้อ
เอ้ยจะตายตายมันมันมีมีดมันมีหมัด
มีปั้นมันมีมีดปั้นมีหมัดเฮ้ยเจอดาบสมุไร เย็ดเค ใครมากูฟันคอขาด
เอ้ยมันมีคนตีกลองว่ะ ไอ้เชี่ย จะเอาของเหรอฮะ
อืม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 ตีกับปูครับตีกับปู
ไม่ให้เว้ย โอ้โหเพื่อนเราคือมีแต่คน
เออเย็ดเค
ตาย
อ่าสองหัวใจสุดท้ายละ
เออเกิดอยู่ไหนอ่ะ
อย่างน้อยอยากได้ราชันปูสักครั้งเออสวัสดีปั้น
โอ้โหพวกเราอยู่ใกล้ๆเลย ไปเอิร์ธอุ้ย
ปั้นเท่าไหร่อ่ะปั้นดูข้างบนสิ
เออจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วละสี่สิบเอ็ดเองเออก็แปดสิบกว่าแล้ว
ไม่ดูข้างบนอ่ะดูข้างบนเออตรงเนี้ย เราได้ที่สิบสาม
ห้าพัน ยี่สิบสี่ห้าพันอยู่ที่ยี่สิบสี่อันติ
เอ้ยเหี้ยโอ้
ตาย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 
โอเคเอ้ยเหี้ยกูจะเอาเนื้อ <laughs> ไอ้สัตว์
เราเรามีอาวุธเรามีอาวุธเออตาย
เอออ่ะงั้นช่างแม่ง
มีสุดเกมแล้วพอละ
พอละพอละ
เราบอกจะตายรอบเดียวไม่งั้นพวกเราก็ตายหลายรอบแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ไปหน้าละอุ้ยเราเกือบจะได้เคน
ไอ้เหี้ยกูกดผิด
กดเริ่มเกมเหรอ
เฮ้ยกูออกก่อน ออกจากเกม
ฆ่าตัวตายเลย
กดออกจากเกมแล้ว
มันมันมันมีการเขียนด้วยว่าไอ้ปู
Merry Christmas
เฮ้ย ถ้าคนดูไม่ชอบไม่เป็นไรแต่พวกเราชอบหนุกดี
อือฮึ
ก็หนุกเลย
มาละมา เดี๋ยวคราวนี้รับของก่อน
ดูเปลี่ยนเกมเล่นบ้างไหม
ก็เกมเพี้ยนี่ไง ต่อไปก็คงจะเล่น Among Us
เออแล้วไอเกมกระโดดน้ำไอเกมปากัวที่เราเคยเล่น
อ่าเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นด้วยกันแล้วกัน คลิปดองเราเยอะ
อื มได้อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยได้หัวใหม่วะ ได้หัวพิซซ่า ใส่หน่อยละกัน อืม อืม อืมอืมอืม
ความเสียหายหอยหลอดบวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยเย็ดเค อันนี้คือโหดจริง เราอัพโจมตีครับอัพโจมตี เอาล่ะคุณผู้ชมคลิปนี้คงไม่ใช่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กันด้วยเราผมไปแล้วบ๊ายบาย
เราโตเร็วดีกว่า